ดีครับ ผมกร KN เจลบัสเตอร์นะครับนะวันนี้ก็มาส่งงานนะครับเป็น SJ นะครับ 2.5 นะครับMK18 นะครับตัวนี้เวอร์ชัน2.5 นะครับนะ ก็ได้ทำการส่งมาแต่งกับทางร้านนะครับนะ ตัวนี้เป็นการแต่งแบบ ชุดเต็มนะครับชุดในเต็มเนาะเป็นพวก CNC นะครับทั้งระบบนะครับนะ ก็นี่นะครับเปลี่ยนชุดเกียร์เก่าออกมานะครับ ชุดเกียร์เก่าของเขาก็ จะเป็นไนล่อนนะครับนะเป็นตัว 2.5 เนาะถ้าเป็นตัว 3.0 ก็จะเป็นพวก เสื้อเกียร์แบบอลูมิเนียมแล้วนะครับเป็น CNC แล้วนะครับนะ ผมก็ไม่ค่อยได้เอาเข้ามาเนาะพวก 3.0 เนาะเพราะช่วงนี้ผมจะขายได้ 2.5 นะครับเพราะว่ามันราคามันแรงไปนะครับ คือบางคนเขาอาจไม่ถูกใจนะครับนะเพราะราคามันสูงไปเนาะก็เลยเลือกเป็นตัว 2.5 มาทำนะครับนะ เผื่อถ้าใครแบบชอบจริงๆเขาก็จะจัดชุด CNC เองนะครับนะ ผมก็รับทำปกตินะครับพวกชุด CNC เนาะ ตัวนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับนะมีเสื้อเกียร์ CNC นะครับเป็น QS นะครับ 2.0 นะครับนะ แล้วก็เป็นพวกเฟืองเดิมนะครับลูกค้าเขาเลือกใช้เป็นเฟืองเดิมนะครับจริงๆก็ไม่เป็นไรครับเฟืองเดิมก็ได้นะครับเป็น 18.1 นะครับนะลูกสูบแต่งนะครับหัวสูบแต่งนะครับ แล้วก็ปลอกสูบ1นะครับแล้วก็ nozzle หัวปลอกสูบนะครับ อันนี้ของแต่งหมดเลยแล้วก็มอเตอร์รอบ 39,000 นะครับนะ ทำไกเบานะครับบอร์ดเป็น Eye Shadow นะครับนะแนะนำให้ใช้แบตแบบนี้นะครับนะมันค่อนข้างจะจ่ายไฟได้ดีกว่านะครับนะ โอเคนะครับก็มีงบก็มาเพิ่มแบตเอานะครับนะตัวนี้เขาไม่ได้เอาแบตเนาะเขาไม่ได้เพิ่มนะครับ ทำไกเบาแล้วทุกอย่างเรียบร้อยครับ โอเคเดี๋ยวมาดูวิธีใส่แบตนะครับอ้อ มีท่อรีดด้วยนะครับนะท่อรีด 7.3 นะครับของสูตรร้าน KN นะครับนะ แล้วก็ hop up lock นะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด ส่วนของ hop ก่อนนะครับนะ เดี๋ยวนะผมหาแสงไฟก่อนนะครับนี่ครับเห็นหัวน็อตไหมผมจะให้ หกเหลี่ยมไป1ตัวนะครับนะเพื่อปรับตั้ง hop นะครับ ถ้ายิงไปแล้วอ่ะ ถ้าลูกมันเหินขึ้นนะครับให้เราคลายน็อตออกนะครับก็คือหมุนทวนเข็มนะครับแต่ถ้าลูกยิงแล้วลูกมันมุดดินอ่ะแบบกดลงหนักๆนะครับให้เราขันน็อตเข้านะครับตามเข็มนาฬิกาได้เลยนะครับ เราแหย่ลงไปได้เลย hop โอเคของระบบ blowback นะครับก็ ตัดออกนะครับนะเพราะว่าเสื้อเกียร์พวกนี้ มันมีช่องที่ให้ทำเป็น blowback เลื่อนอยู่ แต่ทีเนี้ยเราจะต้องซื้อตัว blowback มานะครับเป็นตัวรางเล็กนะครับเพราะของ SJ เขาจะเป็นรางใหญ่นะครับนะ ก็เลยต้องตัดระบบนี้ออกนะครับนะ โอเคนะครับ ลูกค้าก็ต้องการแบบเสียงหวานๆนะครับนะ โอเค เดี๋ยวผม ใส่แบตก่อนนะครับนะ XT นะครับนะ สอดแบตลงไปครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงนะครับ CNC Motor ว่าเป็นเสียงยังไงนะครับ เทพไหม ลั่นดีไหมแรงไหมนะครับนะ โอเค ผมขอใส่พันท้ายนะครับปุ๊บ คืออย่างนี้ครับไอ้บอร์ดตัวเนี้ยเวลาเราตั้ง semi ไว้ใช่ไหมแล้วเราใส่แบตอ่ะ มันจะยิงไม่ได้นะเราต้องกลับมา safe ก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ semi auto แล้วก็กลับมา semi นะครับ มันจะถึงจะปลดล็อกนะครับนะ ผมก็งงแต่มันก็ดีนะ มันจะได้ไม่ลั่นนะครับนะ เพราะว่าเราทำไกเบาบางทีเราใส่แบตปุ๊บ มือไปโดนไกทำให้ไกลั่นนะครับ <laughs> โอเคนะครับมันก็ safe ดีนะครับอ่ะดูทำไกเบานะครับ อันนี้ก็ auto นะครับ rate นี้ก็อยู่ประมาณสัก28ได้นะครับเกือบ30อะครับประมาณ28นะครับนะ ถ้าให้ผมเดาๆก็ประมาณ28นะครับ ลูกเจลก็จะใช้เป็นลูกเจลแข็งนะครับ 7.2 มิลนะครับนะ กันนะครับวันนี้ผมรีบหน่อยนะครับเพราะว่า มันมีงานหลายตัวที่ต้องทำนะครับนะถ้าผมว่างพวกงานชุดแต่งอ่ะผมว่างผมก็จะมาทำรีวิวเนาะถ้าผมไม่ว่างก็ทำแบบ วัดให้ลูกค้าดูแล้วก็ส่งงานครับพอดีวันนี้ว่างครับนะก็เลยได้ทำนะครับ
เข้าไปที่ Facebook นะครับ แล้วก็พิมพ์ KN เจลบัสเตอร์ นะครับ ก็จะเจอกับหน้าเพจของเรานะครับนะ แล้วก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับเพื่อนๆ เรามีบริการรับซ่อมปรับแต่งจำหน่ายนะครับนะ ทุกอย่างครบวงจรนะครับนะ แล้วก็ add ไลน์นะครับ CHAKYN 123 นะครับเพื่อนๆ ทักมาได้เลยนะครับนะสำหรับคนที่สนใจนะครับนะ เราดูแล service ฟรีนะครับ ฟรีค่าแรงประกัน โอ้ยเยอะ
ลูกเจลผมจะใช้เป็น 7.2 มิลนะครับไม่เกิน 7.3 นะครับเพราะว่าเป็นท่อรีด 7.3 นะครับใช้ 7.2 7.3 กำลังพอดีนะครับนะถ้าไปใช้ 7.4 ก็แตกครับนะโอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะให้กระสุนเป็น 7.3 ไปนะครับนะ เดี๋ยวลองวัด TPS ดูกันว่าได้เท่าไหร่นะครับ293นะครับ306นะครับ288นะครับ295นะครับ297นะครับ296นะครับ305นะครับ304นะครับ298นะครับ296นะครับ294นะครับ308นะครับ310นะครับอ่ะเดี๋ยว full auto ครับ แม่งลั่นดียังวะ โอเคนะครับก็ full auto ก็ อยู่ประมาณ209 300 บวกนะครับอาจจะมี drop นิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรครับนะ นี่นะครับ300 300 นิ่งๆเลยนะครับนะ โอเคตอนแรกว่าจะทำให้เขา270นะครับ280นะครับนะแต่มันเลยนะครับนะอันนี้ไม่เป็นไรเนาะ โอเคเดี๋ยวมาลองยิงเป้ากันนะครับนะ full auto ครับ หมดนะครับนะเดี๋ยว X2 ก็คือจะกดให้ดูเลยนะครับว่า จะพังไหมถ้าพังก็พังที่ผมเลยนะครับนะ แม็กล่วงนะครับสั่นจนแม็กล่วง <laughs> สั่นครับ โอเคครับ รัวจัดครับนะ ก็ประมาณนี้ครับจบกันไปแล้วนะครับกับรีวิวกับส่งงานนะครับนะฮะ ทั้งสองรวมกันไปเลยนะครับนะ เรทค่อนข้างจะประมาณ28นะครับใช้ได้เลยนะครับนะรัวดีลั่นดีนะครับนะอุณหภูมิที่ยิงไป2แม็กนะครับก็นิดนึงครับแต่ว่าไม่ได้ร้อนมากนะครับนะ ความแรงก็กำลังดีครับอาจจะเกินไปหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่นเล่นไปสักพักเดี๋ยวสปริงก็ หย่อนยานตามกาลเวลานะครับก็จะเหลือประมาณ28น่าจะพอดีนะครับนะ โอเคครับวันนี้ผมก็จบรีวิวเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ